นักเรียนทุกคนฟองลุก สวัสดีครับ แพรวา กัลยา
กัลยาเขาบอกว่าจะไม่มาเรียนแล้วครับ
อ้าวทำไมล่ะลูก
องุ่นองุ่นสิไปอีหลีบ่ลูกสิบ่เรียนบ่
บ่เรียนแล้วแม่เราเมื่อย บ่เรียนแล้ว
มันสิบ่จบสิบ่ได้ไปเป็น
บ่
แค่โตง่ายมาก
อืมเราบ่อยากเรียนแล้ว
มึงจังได๋มึงสิว่าจังซั่นบัดนี้
โอ้แม่
แม่ใหญ่ก็ป่วยเด้มึงสิอยู่นำจังไดบัดนี้สิบ่เป็นนำพ่อนำแม่บ่
ก็สิไปแล้วแม่
มึงไปดีน่ะติงอน
อืม
ฮะ
องุ่นจะไปไหน เอาไปเรียนเหรอบ่ลูก
ไม่อยากเรียนแล้วค่ะ
พี่องุ่นจะไปไหน พอดีว่าครูจะพาคณะสภาออกไปเยี่ยมบ้าน ลงมาคุยกันก่อนไหม
พี่ว่าจะไม่เรียนแล้ว
เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพราะทุกคนมีค่าในห้องเรียนของเรา
แพรวา กัลยา เอามาเรียนแล้วเหรอ เอาเก่งมากนะปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
เพื่อนๆรู้ไหมการหลุดจากโรงเรียนไม่ได้แปลว่าจบแล้วนะ
ทุกคนเคยพลาดได้ แต่ทุกคนก็เริ่มใหม่ได้เหมือนกัน
กลับมาเรียนเถอะฝันของเธอยังรอให้เธอไปถึงอยู่นะ
Zero Dropout ไม่มีใครควรหลุดจากโอกาสดีๆแบบนี้ กลับมาเรียนด้วยกันนะ